สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ โดยวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงของสงครามรัสเซียยูเครนกันต่อนะคะ ในสงครามปัจจุบันเนี่ยก็ในเรื่องของโดรนนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยหลักนะคะ ที่ก็มีบทบาทสำคัญทั้งในเรื่องของการสอดแนม ทั้งในเรื่องของการเป็นของเล่นและรวมถึงการเป็นอาวุธได้เช่นกันในการโจมตีได้ค่ะ สำหรับฝั่งอย่างรัสเซียนะคะ ก็มีการขยายในด้านของการผลิต FPV Strict Drone เป็นจำนวนมากที่ก็เป็นความช่วยเหลือจากภาคเอกชนด้วยกัน และจะทางฝั่งของยูเครนค่ะ ก็เร่งพัฒนาในด้านของโดรนภาคพื้นดิน ที่ไม่ใช่เพียงแค่โดรนโจมตี แต่แบบพูดในเรื่องของแบบโดรนโจมตีปกติเท่านั้น แต่ก็เป็นในเรื่องของโลจิสติกได้ พยาบาลได้ กู้ภัย หรือในเรื่องของการขจัดทุ่นระเบิดต่างๆ ได้ปัจจุบันค่ะ จะมาพูดถึงตรงนี้กัน เริ่มจากทางฝั่งของรัสเซียกันก่อนนะคะสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์ในเชิงของธุรกิจ ระหว่างทางฝั่งอย่างจีนและทางฝั่งของรัสเซียกับการที่เขานะคะก็ไปซื้อหุ้นเงียบๆของ Rustakt ค่ะ โดยมันมีรายงานจากทางฝั่งของสื่อชาติตะวันตกนะคะ ที่ก็ระบุว่าเจ้าของบริษัทชิ้นส่วนโดรนจีน ที่ชื่อว่าเฉินเจินมิงฮัวซินนะคะนั่นก็คือหวังดิงฮัวนะคะ ที่เขาเนี่ยก็ได้ทำการซื้อหุ้นเนี่ยประมาณ 5%ด้วยกันของเจ้า Rustakt ซึ่งเดิมทีเจ้า Rustakt ตัวนี้นะคะ ถือราวๆถึง 95% โดยเป็นบุคคลหนึ่งที่ชื่อว่าพาเวลนิคิทินค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ข้อมูลดังกล่าวที่ถือหุ้นมานี้นะคะ ก็ถูกลบและถูกกีดจำกัดออกไปจากในทะเบียนของบริษัทในทางฝั่งของรัสเซีย รัสลิคอสเวเนส overnight แสดงให้เห็นถึงความพยายามของรัสเซียนะคะ ที่จะปิดบังความเชื่อมโยงดังกล่าวที่ว่าเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับของจีนในด้านของตรงนี้ และนอกจากนี้เอง Rostec เนี่ยก็ยังพึ่งพาชิ้นส่วนสำคัญจากจีนอย่างหนักค่ะ ทั้งในตั้งแต่ในเรื่องของแบตเตอรี่ ลิเธียม ไอออนต่างๆ มอเตอร์ controller อิเล็กทรอนิกส์ควบคุม โดยทั้งหมดนี้นะคะก็มีมูลค่าส่งออกไปทางฝั่งของบริษัทจีน ไปยัง Rostec และบริษัทที่เกี่ยวข้องด้วยกัน ที่ก็สูงถึงหลายร้อยล้านดอลลาร์ด้วยกันนับตั้งแต่ในช่วงประมาณกลางปี 2023 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งผลสะท้อนนะคะ และก็ความหมายในเชิงของบริษัทเลยอย่างแรกค่ะ ความสัมพันธ์ของจีนและรัสเซียในด้านของอุตสาหกรรมการผลิต และโดรนเนี่ยมันก็จะลึกซึ้งมากขึ้น ที่ว่าเขาเนี่ยไม่เพียงแค่เป็นการขายชิ้นส่วนให้กันแบบทั่วไปเท่านั้น แต่มันเป็นการลงทุนการถือหุ้นอย่างหนึ่ง โดยตรงในบริษัทของผู้ผลิตของโดรนของรัสเซียโดยตรงทำให้มีส่วนได้ส่วนเสียในทางของเศรษฐกิจและทางของยุทธศาสตร์ร่วมกัน 2. เป็นความเป็นไปได้ของการผลิตโดรนจำนวนมากในอุตสาหกรรมระดับของอุตสาหกรรมเองด้วยชิ้นส่วนจากทางฝั่งของจีนและเงินลงทุนที่เข้าถึงได้ใน Rostakt เนี่ยก็สามารถผลิตโดรนได้เป็นจำนวนมาก ส่งไปยังกองกำลังของรัสเซียแนวหน้าได้อย่างต่อเนื่อง และในจำนวนมากได้ ซึ่งในคุณภาพของมันที่ส่งไปนะคะ ในแต่ละรอบไปเนี่ยคุณภาพเนี่ยอาจจะไม่พิเศษสุดนะคะ แต่ในเรื่องของราคาและจำนวนและความต่อเนื่องเนี่ยก็ทำให้โดรนเนี่ยกลายเป็น workhorse จากทางฝั่งของรัสเซียในแนวรบมากขึ้นค่ะ และ 3 ค่ะในด้านของปัญหาในทางของกฎหมายและจริยธรรม และข้อจำกัดของทางนโยบายระหว่างประเทศ รัฐบาลของฝั่งจีนนะคะ เขาก็ยืนยันนะคะ ยังคงยืนยันว่าเขาเนี่ยจะไม่สนับสนุนอาวุธลอบสังหารโดยตรง และควบคุม Dual Use Technology ค่ะ แต่ว่าในกรณีนี้นะคะ ก็แสดงเห็นว่าเขาเนี่ยใช้ในเรื่องของผ่านช่องทางเอกชน ที่ก็มีหุ้นส่วนกับบริษัทของอาวุธจากทางฝั่งของรัสเซีย ที่ก็ยอมบดบังการอ้างในเรื่องของความเป็นกลางได้ยากค่ะ และสำหรับฝั่งอย่างชาติตะวันตกและพันธมิตรนะคะ ข้อมูลดังกล่าวที่เห็นขึ้นมาเนี่ยอาจจะกดดันให้เกิดการพิจารณาในมาตรการคว่ำบาตรที่มากขึ้นก็ได้ หรือจะในเรื่องของการควบคุมการส่งออกชิ้นส่วนที่ใช้พวกโดรนต่างๆ Dual Use อย่างเข้มข้นมากขึ้น และก็เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับสงครามของยุคใหม่ค่ะ พวก supply chain ต่างๆ บวกกับ money มันก็จะกลายเป็น war machines ที่ว่าสงครามใหม่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธแบบเดิม แต่มันขึ้นในเรื่องของโครงสร้าง supply chain เศรษฐกิจ การลงทุน และบริษัทเอกชนข้ามชาติที่ก็กลายเป็นองค์ประกอบหลักในการเริ่มศึกต่างก็จะกลายเป็นองค์ประกอบหลักในศึกที่ก็เริ่มกลายเป็นอุตสาหกรรมของสงครามที่ก็จะมีเกี่ยวข้องกับสงครามมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบัน ส่วนเรื่องของข้อสังเกตในตรงนี้นะคะ ก็ที่น่าจับตามองนะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของข้อมูลการถือหุ้นเนี่ยที่มันถูกลบออกไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าจะทางฝั่งของรัสเซียและจีนก็ตระหนักถึงผลกระทบในเชิงภาพลักษณ์ การเมือง กฎหมายของความสัมพันธ์นี้ และพยายามจะปกปิดมัน ซึ่งถ้าหากว่าบริษัทจีนเนี่ยเข้าถือหุ้นเพิ่มเติมสำหรับเหล่านี้ หรือมีเส้นทางการเงินที่ก็เชื่อมโยงกับทางฝั่งของรัสเซียมากขึ้น ก็อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการผลิตโดรนในจีนและรัสเซียร่วมกันก็ได้ หรืออาจจะผลิตในทางฝั่งของจีนโดยตรงเลยก็ได้ ซึ่งก็สร้างในเรื่องของสภาวะที่ก็ยากมากสำหรับการคว่ำบาตรหรือการควบคุม supply chain มากขึ้น ถัดมาค่ะจะทางฝั่งของจีนทางฝั่งของรัสเซียนะคะ มาทางฝั่งของยูเครนกันบ้างนะคะสำหรับที่เขาก็สวนกลับด้วยอย่างเจ้า Sirko-S1 บวกกับ TROPIYA นะคะสำหรับในด้านของโดรนภาคพื้นดินและขจัดทุ่นระเบิดค่ะ สำหรับเจ้าตัวที่เห็นดังกล่าวที่แสดงเห็นนะคะ เจ้าตัวนี้เป็น Skylab UA นะคะ ที่ทางฝั่งบริษัทของยูเครน ผู้พัฒนา UGV ก็ได้เปิดตัวเจ้าตัวนี้ขึ้นมาอย่างเจ้า Sirko-S1 Ground Drone ที่ก็ติดตั้งระบบขจัดทุ่นระเบิดแบบยิง Rocket Propellant อย่างเจ้า Proprias Demining System เพื่อทำหน้าที่ในเรื่องของการเคลียร์ทางในพื้นที่ที่มันเป็นทุ่นระเบิด หรือมีวัตถุระเบิดฝังเอาไว้ สำหรับเจ้า Sirko-S1 ค่ะ ตัวนี้เนี่ยได้รับการออกแบบมาให้มีบทบาทหลายอย่างด้วยกันทั้งในเรื่องของการขนส่งสิ่งของยุทโธปกรณ์ต่างๆ การเคลื่อนย้ายพยาบาลหรืออพยพผู้บาดเจ็บ การลาดตระเวนสอดแนม รวมถึงขจัดทุ่นระเบิดที่เป็นหัวใจหลักของไอ้เจ้าตัวนี้เลย ดังนั้นนะคะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มอเนกประสงค์ที่ก็สามารถปรับบทบาทได้ตามภารกิจต่างๆซึ่งหน้าของภาคการขจัดทุ่นระเบิดนะคะ ก็จะเป็นอย่างเจ้าระบบอย่างโทรพิยานะคะ ที่ก็ถูกออกแบบมาให้ยิงชาร์จ ในเรื่องของระเบิดขนาดเล็ก หรือสายระเบิดด้วยกันผ่านพื้นที่ที่มีสงสัยว่ามันอาจจะมีทุ่น ก็ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ต้องเดินผ่านโดยตรง ก็ช่วยลดความเสี่ยงชีวิตของเขานะคะ ที่ไม่ต้องแบบเสี่ยงว่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันมีระเบิดหรือไม่ ซึ่งก็เป็นความสำคัญในเชิงวิทยาศาสตร์ค่ะ อย่างแรกเลยเจ้าตัวนี้ก็ลดความเสี่ยงนะคะให้กับทหารและพลเรือน ซึ่งมันนะคะสามารถขจัดทุ่นระเบิดแบบระยะไกลได้ เพราะในปัจจุบันนะคะยูเครนก็ต้องเจอในเรื่องของทุ่นระเบิดต่างๆมากมายจากหลังสงคราม ในเรื่องของโดรนต่างๆที่ก็เยอะแยะทำให้เขาเนี่ยต้องมีการเคลียร์พื้นที่ตลอดเวลา เพราะทางฝั่งของตรงข้ามเนี่ยสามารถเอามาเข้ามาวางได้ตลอดในทุกเมื่อ ก็ต้องมีการเฝ้าระวัง รวมถึงเขาเนี่ยก็อยู่ในฐานะอย่างผู้ถูกโจมตีค่ะ เขาเนี่ยก็พยายามจะเป็นผู้สร้างและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ให้ทันต่อโลกที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วด้วย และเขาก็มีความยืดหยุ่นสูงค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เป็นขนส่งได้พยาบาลสอดแนมได้ก็ที่พูดไปในข้างต้น และก็เป็นสัญญาณในทางคณิตศาสตร์ว่าสงครามของโลจิสติกบวกกับสารพัดโดรนต่างๆเนี่ยจะยังคงเป็นแกนหลักในปัจจุบันถ้ายังไม่เปลี่ยนไป เพราะถ้ายูเครนเนี่ยสามารถผลิตเจ้าตัวนี้ได้เป็นจำนวนมากขึ้นมา นี่ก็อาจจะส่งผลในเรื่องของระลอกต่อการฟื้นฟูพื้นที่ เคลียร์ระเบิด ส่งเสบียง ก็ทำให้แนวรับของรัสเซียนั้นที่เพิ่งโดนโจมตีอย่างหนักเนี่ยอาจจะถูกลดประสิทธิภาพลงได้มากกว่าเดิมก็ได้ สำหรับในขอตัวลาไปก่อนใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ